โอเคครับ รอบวันที่ สิบสี่ นะครับนะ สิบสี่ ธันวานะครับ รอบวันที่ สิบสี่ นี้นะ ก็มีของคุณหนูนะสามตัวเป็น Glock full marking หมดเลยนะครับนะนี่ Glock ธรรมดานะครับ Glock สิบเก้าดำธรรมดานะโลโก้ Glock ชัดเจนนะครับ ยิงลายร่องลึกนะอันนี้ของคุณหนูนะครับของคุณอรไทยนะฮะนี่นะครับนะ เห็นไหมยิงลายร่องลึกหมดเลยนะทั้งสามตัวนะครับนะ สวยงามชัดเจนนะครับคมชัดนะ อ่านี่โลโก้ Glock นะครับสามตัวนี้ของคุณหนูนะครับ แล้วก็จะมาเป็นของคุณพีรพลนะฮะ นี่นะครับโลโก้แบบโหคมชัดนะ บนสไลด์ก็โลโก้ Glock เห็นไหมชัดมากนะครับสิบเก้าออสเตรเลียเก้าคูณสิบเก้านะ โลโก้ Glock ที่ด้ามปืนก็ชัดนะครับนะก็ทั้งหมดสี่ตัวนะวันนี้มี Glock นะธรรมดาใกล้หมดแล้วนะใกล้หมดแล้วนะรีบสั่งเข้ามา อันนี้ก็ของคุณอ่าสปปนะครับส่งสปปอันนี้เป็น Beretta นะฮะอันนี้ที่เห็นอยู่ค่าน้ำมันนะครับเช็ดออกได้เลยนะ นะเห็นไหมนะ อ่ะเป็น Beretta Blow นะครับนะ full auto นะตัวนี้นะยิงลายร่องลึกด้วยนะครับนะนี่นะตัว Beretta นะแล้วก็อ่าตัว safety เนี่ยจะไม่มีนะครับนะตัว safety จะไม่มีนะเพราะว่าเป็นระบบ full auto นะครับปรับลงมานี่จะคือกดยิงรัวนะครับนะได้สองแม็กเลยนะ นี่ได้สองแม็กนะนี่ก็ส่งสปปนะครับแล้วก็นี้เป็นของคุณจตุพรหรือคุณจัดจ้านนะครับนะนี่เป็น เอ็ม เก้าศูนย์หก ไททันนะครับสองตัวตัว ที ดี ด้วยนะนี่ ตัวแพงนะครับผลิตปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ ที อาร์ สอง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 ศูนย์สองสอง เออนะ อ่าเดี๋ยวระบบเราค่อยไปว่ากันในคลิปนะนี่อันนี้ก็เป็น แอคซ่า นะครับโครหนึ่งร้อยปีนะ ของคุณธนกิจนะครับนะนี่นะครับ แอคซ่านะหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งตัวเต็มห้านิ้วนะครับโครหนึ่งร้อยปีนะเลขโค้ดก็ตามนี้นะประกับไม้ธรรมดานะครับอ่าโอเคนะฮะก็ทั้งหมดนี้นะครับเราวันที่สิบสี่นะก็เดี๋ยวรีวิวให้นะครับเดี๋ยวไปเช็คระบบกันเลยนะครับในคลิปนะก็มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวนะครับทั้งหมดแปดตัวนะก็เดี๋ยวผมจะรีวิวเช็คระบบให้ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยขอบคุณมากครับฟิว
คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีนะครับสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมแกนะฮะเป็นเพจปืนแบรนด์กันนะผมอยู่กับผมเป็นเป็นบูมนะฮะกับรอบจัดส่งวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเข้ามาดูนะครับนะวันนี้ก็จะมี Zoraki เอ็ม เก้าศูนย์หก นะฮะนะนี่เป็นสีฟูมไททันของคุณจัดจ้านนะฮะแล้วก็จะมาเป็นของคุณธนกิจนะฮะเป็น แอสซาโครหนึ่งร้อยปีสีดำสอง magazine นะฮะแล้วก็มาเป็นโบรนะครับนะโบรเก้าสิบสอง เอฟ เอส นะครับนะเป็นโบรออโต้นะครับนะสอง magazine นะครับนะโอเคนะแล้วก็มาเป็นนี่เลยนะครับ Glock สิบเก้านะครับของคุณพีรพลหนึ่งตัวนะครับนะแล้วก็อันนี้ของคุณคุณหนูนะครับนะของคุณหนูนะคุณหนู สามตัวนะฮะอันนี้คือเรื่องระบบเนี่ยเราได้เช็คเบื้องต้นไปให้ลูกค้าแล้วเราแจ้งคลิปไปแล้วนะก็คือมันจะมีอย่างเดียวก็คือเวลาเนี่ยลูกหมดสไลด์ค้างเนี่ยเราปลดแม็กเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่เด้งนะครับนะแต่ว่ามันออกนะครับเพราะว่า magazine มันเบานะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูนะ สไลด์ปิดเนี่ยจะเด้งเลยเห็นไหมสังเกตดูนะ อ่าแต่ว่าเมื่อลูกหมดเนี่ย มันไม่ออกมันออกมันออกมานิดเดียวนะครับมันไม่ได้แบบว่ามันจะพุ่งแบบเหมือนเมื่อกี้นะเหมือนสไลด์ปิดนะครับนะนี่นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ทำไมมันถึงไม่ออกรู้ไหมเหมือน magazine เขาค่อนข้างที่จะเบากว่าเดิมนะครับนะก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเพิ่มน้ำหนักให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มน้ำหนักใส่กระสุนสักสองแม็กไอ้สองนัดไม่ใช่สองแม็กแหมสองนัดนะดูนะ เห็นไหม พอมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเวลาลูกหมดสไลด์ค้างเนี่ยมันจะพุ่งเลยนะเห็นไหมก็คือเหมือน magazine เขาค่อนข้างที่จะเบานะครับนะแต่ถ้าไม่มีกระสุนเนี่ยมันสามารถพุ่งได้เลยโดยที่เราไม่ต้องถ่วงน้ำหนักเลยนะก็คือเหมือน magazine เขาออกแบบมาเบากว่าเดิมนะครับนะก็เลยจะพุ่งแค่ประมาณตอนปิดสไลด์นั่นเองนะครับเห็นไหมแต่ว่าถ้าไม่ปิดสไลด์เนี่ยมันก็จะออกแต่ มันออกไม่ไม่พุ่งเนาะแต่ถ้าไม่ปลดไม่ออกนะเห็นไหม โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับนะเรื่องระบบแม็กผมก็ได้แจ้งลูกค้าไปแล้วอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบกันเลยดีกว่านะตัวแรกตัวนี้เลยแล้วกันนะอ่ะของคุณหนูนะ ดูที่เลขโค้ดเลยนะครับห้าหนึ่งเก้านะครับนะห้าหนึ่งเก้าเป็นเหมือนกันทุกตัวนะล็อตนี้นะแล้วก็บูทลำกล้องนะครับนะเป็นกล็อกธรรมดานะครับนะไม่มี เอฟ บี ไอ นะโอเคเป็น full marking นะครับนะเห็นไหม ยิงลายร่องลึกนะครับกล็อกสิบเก้าออสเตรเลียเก้าสิบเก้านะแล้วก็มีอ่ายิงโลโก้กล็อกด้ามปืนนะครับด้านด้านซ้ายนะครับอ่ะลูกหมดสไลด์ค้างเห็นไหมสไลด์ค้างนะตามปกติแต่ว่า magazine เนี่ยต้องดึงออกนิดนึง คือก็ต้องถ่วงนะนี่นะอันนี้แบบแบบปิดนะพุ่งเลยนะแล้วก็ลูกหมดสไลด์ค้างเนี่ยต้องนิดนึงเดี๋ยวผมจะถ่วงให้ดูนะ ก็จะทดสอบให้ดูนะครับจริงๆแล้วแม็กมันไม่ได้ติดอะไรเลยนะแต่ว่ามันมันมันเบานะครับมันไม่หนักนั่นเองนี่นะเห็นไหม เห็นไหมสไลด์เปิดนะเห็นไหมพอถ่วงไปสองนัดเนี่ยพุ่งเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบกันบ้างนะครับนะสไลด์ไม่ติดขัดนะครับแล้วก็กำแพงไกลนะครับแล้วก็ลั่นนะครับระบบปืนปกติหมดนะครับนะเห็นไหมกำแพงลั่นนะครับโอเคเนาะก็เดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันอ่าลืมบอกไปว่าปืนเนี่ยเหมาะกับปลอกเงินนะครับนะล็อตนี้ทั้งล็อตเลยนะครับเหมาะกับปลอกเงินด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบกับปลอกเงินนะครับนะสามนัดนะ โอเคนะถ้าเป็นปลอกเงินเนี่ยคัดได้ดีแล้วก็จะไม่แจมเลยนะยิงดีๆเลยนะอ่ะสี่นัดเลยแล้วกันนะโอเคเฉพาะกล็อกสิบเก้านะครับนะอ่ะลองดูกันนะ หนึ่งสองสามสี่เห็นไหมถ้าเป็นปลอกเงินเนี่ยลื่นๆเลยคัดปลอกได้ปกติปลดแม็กนะครับแบบสไลด์เปิดเนี่ยต้องดึงนิดเดียวนะครับนะดึงช่วยนิดเดียวเพราะว่าแม็กเบานะแล้วถ้าสไลด์ปิดเนี่ยเห็นไหม พุ่งเลยอันนี้คือเราแจ้งลูกค้าไปแล้วเนาะดึงช่วยนิดเดียวแต่ถ้าไม่ปลดนะครับไม่ออกนะครับนะเห็นไหมนี่ดึงยังไงก็ไม่ออกแต่ถ้าปลดปุ๊บนิดเดียวนะครับหลุดเลยเนาะสไลด์ลง magazine กำแพงนะครับลั่นนะอีกลง กำแพงลั่นนะครับนะแค่นี้แหละนะไม่มีอะไรหรอกมีแค่นี้แหละคัดปลอกก็เลยปกตินะ ก็ห้าหนึ่งเก้านะครับอ่ะตัวที่สองของคุณหนูนะ ห้าสองหนึ่งนะครับนะห้าสองหนึ่งเหมือนกันนะครับนะในขวางลำกล้องอ่ะมาลองดูกัน นะมันปลดแต่ว่าต้องออกก็คือต้อง หยิบนิดเดียวนะแต่ถ้าไม่ปลดไม่ออกนะครับแบบสไลด์ปิดเนี่ยพุ่งเลยนะเห็นไหม โอเคอ่ะเดี๋ยวมาลองดูแบบถ่วงน้ำหนักนะ เพื่อความสบายใจนะตัวที่สองนะของคุณหนู นะครับ ถ่วงน้ำหนักสองนัดพอนะไม่ต้องเยอะนะครับสองนัดพอนะนัดเดียวก็ได้นะเผื่อเนี่ยอ่ะนัดเดียวนะอ่ะ ขอแค่มีน้ำหนักนัดเดียวนะครับ คือมันไม่ได้ฝืดอะไรเลยนะมันมันเหมือนเขาน้ำหนักแม็กมันเบานะครับมันเลยไม่ร่วงนะครับเห็นไหมนี่คือนัดเดียวนะนี่ดู เห็นไหมนัดเดียวนะครับแต่ถ้าไม่มีกระสุนเลยหรือไม่ถ่วงน้ำหนักไม่ออกนะฮะเหมือนกับว่าแม็กเขาเบาจริงๆนะแต่สไลด์ปิดเนี่ย พุ่งเลยเห็นไหมโอเคเนาะอ่ะสไลด์นะครับไม่ติดขัดนะครับแล้วก็กำแพงไกลนะลั่นนะครับอีกครั้งหนึ่งนะ เข้าไปให้สุดโก่งไกลนะครับน่าจะมีกำแพงแล้วก็ลั่นนะครับนำถึงจะลั่นได้นะโอเค นะอ่ะเดี๋ยวมาลองการคัดปอกกันนะสีนั้นเหมือนเดิมนะ โอเคนะ เอา อ่ะ ผมทำให้ดูเลยนะครับเพื่อความสบายใจนะจริงๆแล้วแม็กไม่ได้ติดอะไรเลยนะแต่ว่ามันเบานะมันก็เลยไม่ร่วงนะใส่แค่ลูกเดียวเท่านั้นแหละร่วงเลยนะอ่ะลองดูนะหนึ่งสองสามสี่นะครับคัดปอกปกตินะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะแล้วก็ลูกสุดท้ายแรง recoil ไม่มีแรงระเบิดนะเห็นไหมไม่ร่วงนะนิดเดียวเองนะแต่ถ้าไม่ปลดไม่ออกนะครับเห็นไหมเนี่ยไม่ออกนะสไลด์ลงแต่ทีเนี้ยพุ่งเลยเนี่ยดูนะ อ่าไม่ได้โกหกนะอ่าแล้วก็ปรับสไลด์ลงนะครับกำแพงลั่นนะครับแต่จริงๆเราแจ้งทางลูกค้าไปแล้วไม่มีปัญหาเขาโอเค นะครับมันมันไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายแต่ว่าผมก็คือต้องเป๊ะไงปืนนะเพื่อความสบายใจนะครับนะ อ่า ห้าสองสองนะเมื่อกี้ห้าสองหนึ่งอันนี้ห้าสองสองนะครับบูลำกล้องนะตัวธรรมดานะครับแล้วก็ยิงลายร่องลึกหมดนะครับอ่ะ ลูกสไลด์ค้างเห็นไหมอ่ะอันนี้ร่วง <laughs> บางทีก็ร่วงนะแต่เห็นไหมบางทีก็ไม่ร่วงนะครับ เมื่อกี้เอออยู่ดีก็ร่วง <laughs> นะนะนะก็บางทีนะมันเป็นที่อ่ามันเป็นที่น้ำหนักแม็กจริงๆบางทีนะเขย่านิดเดียวก็ร่วงแต่ถ้าแต่ถ้าปิดสไลด์เนี่ยอย่างเงี้ยสังเกตดูเห็นไหมร่วงเลยนะครับแต่ถ้าเปิดสไลด์เนี่ยเนี่ยบางทีก็ไม่ร่วงนะครับจะถ่วงน้ำหนักให้ดูเดี๋ยวถ่วงน้ำหนักให้ดูเหมือนแม็กก็เบานะครับนี่นัดเดียวนะนัดเดียวเองนะลองดู เห็นไหม นัดเดียวอ่ะอีกทีหนึ่งอ่ะดูนะ ดูนี่นะอ่ะอย่างนี้เลยอ่ะเนี่ยดูไม่ได้ปลดล็อกปืนไว้นะอ่ะดูนะอ่ะดู เห็นไหม กดแล้วร่วงเลยนัดเดียวนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นที่อ่า magazine เขาเบานะล็อตเนี้ยนะจริงๆแล้วปืนไม่มีปัญหาหรอกนะเนี่ยมันมันไม่ร่วงนะถ้าแบบไม่มีกระสุนแต่อย่างนี้พุ่งเลยนะโอเคเนาะอ่ะสไลด์ ไม่ติดขัดนะครับแล้วก็กำแพงนะครับ ลั่นนะครับเห็นไหมไกก็นุ่มด้วยนะดีด้วยนะกำแพงลั่นนะครับจะมีสองอย่างก็คือ แม็กเขาเบาแล้วก็กระสุนเนี่ยที่เลือกเขาจะใช้เป็นล็อตปลอกเงินนะครับล็อตนี้นะใช้เป็นปลอกเงินนะโอเคนะ ก็แจ้งไว้หมดเลยนะเพื่อความสบายใจนะแต่พอล็อตนี้เราก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยล็อตนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เองนะจะหมดอีกแล้ว <laughs> เร็วมาก หนึ่งสองสามสี่นะครับเห็นไหมคัดได้ดีหมดเลยลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลดแม็กเห็นนะไม่ร่วงนะถ้าอย่างนี้แต่ถ้าปิดสไลด์นะดูนะ พุ่งเลยเด้งๆนะฮะแล้วก็นี่นิดเดียวนะครับแต่ถ้าไม่ปลดนะดูนะ งัดยังไงก็ไม่ออกงัดตามร่องเลยเห็นไหมไม่ออกแต่ถ้าปลดนะไม่ต้องงัดเลยครับดึงนิดเดียวหลุดนะครับสไลด์ลงกำแพงลั่นนะครับนะ กำแพงลั่นนะครับโอเคนะ นี่นะครับของสองอันนี้ของคุณหนูนะครับสามตัวนะอ่ะต่อมาของคุณพีรพลบ้างเหมือนกันนะครับห้าหนึ่งหกนะครับเห็นไหม ห้าหนึ่งหกแล้วก็บูทลำกล้องนะยิงลายโลกลึกเหมือนกันนะเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันลูกหมดสไลด์ค้างเห็นไหมอ่ะอันนี้ร่วงบางทีก็ร่วงอ่ะเนี่ยไม่ร่วงเห็นไหมแต่ถ้าสไลด์ปิดนะดูนะ พุ่งเลยนะเห็นไหมแต่สไลด์เปิดนะ น่ะบางจังหวะเห็นไหมไม่ร่วงเดี๋ยวผมจะลองถ่วงน้ำหนักนัดเดียวนะครับนี่นะกระสุนเปล่าๆด้วยนะที่ยังไม่ได้ยิงอ่ะอันนี้ยิงแล้วนะไม่มีดินปืนด้วยนะ ดูนะนัดเดียวเท่านั้นแหละ เห็นไหมคือถ้าเพิ่มน้ำหนักแม็กขึ้นมาอีกนิดนึงนะ แมกกาซีนร่วงหมดเลยน่าจะเป็นที่น้ำหนักแม็กนะครับนะน้ำหนักแม็กเขารอบนี้มัน มันบางนะมันบางมานะ โอเคสไลด์ปิดนะ พุ่งเลยเห็นไหม สไลด์ไม่ติดขัดนะครับแล้วก็กำแพงไกลนะ ลั่นนะครับเข้าไปสุดๆนะครับถึงจะลั่นนะเพราะจะมีกำแพงไกลบางคนเนี่ยคิดอย่างไงว่าลั่นแล้วไม่ใช่นะต้องกดให้มันดังติ๊กไงคือลั่นนะครับอ่ะ ลองดูการคัดปอกกันนะ โอเคนะ เหมือนกันนะครับนะเหมือนกันทุกคนนะ ก็เหมือนกันทุกตัวนะ อี พี เก่าๆที่คัดได้ก็เพราะว่าผมเลือกแม็กให้ด้วยแหละพยายามหาแม็กให้ดีที่สุดนะเจ็ดตัวของอาที่ส่งสวปนั่นก็คือต้องหาแม็กให้เขาเลยนะหาแม็กเป็นกล่องเลยแต่อันนี้มันคือมันแก้ไขไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าเราพยายามหาให้แล้วมันก็ไม่ได้มันได้ประมาณนี้ นะคัดออกปกตินะครับสี่นัดเห็นไหมไม่ร่วงนะแต่ถ้าปิดติดสไลด์นะน่ะมันไม่ได้ติดอะไรนะสังเกตดูนะ มันลื่นมากนะครับแต่ว่าถ้าเปิดสไลด์เนี่ยเห็นไหมไม่ร่วงมันมันเด้งมานะแต่ว่ามันไม่ออกมันรู้ว่าติดอะไรนิดนึงนะ แต่ว่ามันไม่ได้ติดอะไรหรอกผมว่าน้ำหนักแม็กมันไม่ได้น้ำหนักมันไม่พออย่างที่ผมบอกไปผมถ่วงไปปุ๊บได้เลยเนาะถ้าต้องไม่ปลดไม่ออกนะเห็นไหมสไลด์ลงนะครับกำแพงลั่นนะ กำแพงลั่นนะครับอันนี้เลขโค้ดห้าหนึ่งหกนะครับอันนี้ของคุณพีรพลนะ แต่ถ้าปกติอย่างเงี้ยปิดอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยเนี่ยเด้งๆเลยนะเห็นไหมพุ่งเลยนะครับ โอเคนะก็จบไปกล็อกนะอ่ะต่อมาเป็นของอันนี้ส่งสวปนะครับเหมือนเดิมแต่เป็นบาเรต้านะครับอันนี้เป็นบาเรต้า full auto นะครับนะเป็น full auto อันนี้จะไม่ได้ระบุด้วยนะว่า full auto แต่ให้ดูตรงไหนเห็นไหมเขาเขียนไว้ safety ก็จริงแต่ถ้าเราปรับ safety มาปุ๊บ มันไม่ safe มันลั่นได้ก็คือกดค้างแล้วมันสามารถรัวได้ก็คือมัน full auto นั่นเองนะครับ double single นะได้ action ได้หมดเลยนะแต่ปรับขึ้นมาปุ๊บก็ยิงทีละนัดตามไกลมือเนาะอ่ะโอเค magazine ได้สองตัวนะ ลองดูกันลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine สไลด์แขวนสไลด์เปิดนะนี่ต้องอย่างนี้พุ่งเลยนะเห็นไหมนี่พุ่งนะสไลด์ปิดก็ เด้งเลยนะโอเคสไลด์นะครับไม่ขัดนะครับนกนอกนะครับนะระบบ safe ไม่มีนะครับเพราะเป็นตัว full auto นะครับต้องบอกก่อนตัวนี้เป็น full auto นะครับจะไม่มีระบบ safe นะปกติเนี่ยเขาจะเขียนว่า safety ก็จริงนะปรับไปเนี่ยถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมันจะไม่สามารถยิงได้มันวืดนะแต่ถ้าอย่างเงี้ย นะ double action ได้ตามปกติแล้วก็ double single นะครับง้างนกยิงได้เลยนะเนื่องจากว่าเขาเป็นระบบอ่า full auto กดค้างแล้วมันจะรัวนะฮะแต่ถ้าปรับขึ้นมาตรงเนี้ยก็คือยิงทีละหนึ่งปั้งปั้งปั้งต่อให้กดค้างก็ปั้งเดียวนะแต่ถ้าเป็น full auto กดค้างปั้ง หมดแม็กเลยนะครับนะตามนี้อ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะ บูทลำกล้องก็ เป็นบูทแบบบูทแบบคล้ายๆ Glock เลยนะ เออเป็นบูทแบบไขได้นะแล้วก็ เลขโค้ดเจ็ดหนึ่งสามนะครับนะเจ็ดหนึ่งสามนะ อันนี้ของโบรนะครับนะไม่ใช่ของดีเคนะอันนี้คัดได้หมดเลยนะครับทั้งปลอกเงินและปลอกทองผมจะลองคัดอ่าปลอกทองสองแล้วก็เงินสองนะฮะ นะ ทองเป็นอย่างนี้นะเขียวเต็มเลยนะแล้วก็เงินหัวจะเล็กนะครับโอเคนะ มาลองดูกันนะ อ่า อันนี้โบบาเรต้า full auto นะครับนะ หนึ่งนะครับอันนี้ถ้าดึงยากนะครับให้เราถอด magazine ก่อนนะครับนะ เนื่องจากบางทีเนี่ยเราใส่กระสุนไม่สุดนะครับมันทำให้อ่ากระสุนเนี่ยมันไปขัดกับตัวสไลด์นะครับนะ ดันให้สุดนะฮะอ่าเอาใหม่นะครับ โอเคขึ้นละนะครับเนี่ยทีนี้สุดละหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมลงมาสองนะครับสามนะครับสี่นะครับเห็นไหมคือมันเป็นที่กระสุนที่เราใส่ตอนแรกนะครับใส่ไม่สุดแม็กนะมันก็จะไปแจมนะโอเคนะนี่ก็ขัดปกตินะลูกหมดสไลด์ค้างกด magazine นะครับ สไลด์ปิดก็พุ่งเลยนะครับ โอเคระบบก็ตรงไปนี่คือยิงทีนัดตามไปมือปั้งปั้งปั้ง double action ได้แล้วก็ double single นะครับง้างนกยิงได้เลยนะ full auto ก็เหมือนกันนะครับปรับลงมาปุ๊บนะ double action ได้ แล้วก็ double single ได้นะครับง้างนกยิงได้นะครับแต่ว่ายิง full เนี่ยคือกดค้างมันจะรัวจนหมดแม็กเลยนะโอเคนะ ขึ้นปุ๊บสอง magazine นะตัวนี้ นะไปตัวเบต้าเลยนะครับยิง full marking อ่ะต่อมาเป็น Axa Colt หนึ่งร้อยปีนะฮะนะตัวนี้อ่า Axa เนี่ยจะมี safe ด้านเดียวนะครับด้านนี้จะเรียบไปเลยเห็นไหมจะไม่มี safe นะครับจะมี safe ด้านซ้ายด้านเดียวนะฮะนะแล้วก็จะได้สองแม็ก magazine เขาจะจุแบบปิดมิดนะสนิทอ่าไม่เหมือน Kuzey Kuzey เนี่ยเขาจะเป็นแบบอ่าเป็นพลาสติกนะโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine ของสไลด์แขวนสไลด์เปิดก็พุ่งเลยเนาะสไลด์ปิดนะครับเด้งนะฮะนะ โอเคสนิมนะครับมาดูกันว่ามีไหมอ่ะเดี๋ยวผมใส่แม็กเดิมแหละนะ อ่ะกดนะครับอ่ะดู นะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกนะ ไม่มีสนิมนะ นี่นะให้ดูก่อนเลยนะนี่นะครับ บูทมีไหม เห็นบูทไหม อ่าเห็นเนาะ
กล้องไม่ค่อยโฟกัส
ไม่ค่อยโฟกัสเอาใหม่อ่ะ เห็นไหม บูท อ่ะบูทล็อกกล้องนะไม่มีสนิมนะข้างในไม่มีนะโอเคนะแล้วก็ตัวปืนมีร่องรอยนิดหน่อยนะมีตรงท้ายนี่นะมันเป็นร่องรอยจากเศษสีของปืนนะมันมาอย่างนี้นะครับของแอคซ่าก็ไม่เนี้ยบอะไรอย่างที่ผมเคยบอกไปนะโอเคนะลูกหมดสไลด์ครับปรับสไลด์ลงนะครับเป็นนกนอกหลังอ่อนใช้งานได้จริงนะ อ่าปกตินะถ้าเราไม่ขึ้น safe นะกดหลังอ่อนลั่นได้เลยนะเห็นไหมเนี่ย double single ได้นะครับกดหลังอ่อนลั่นได้เลยนะผมไม่ได้ขึ้น safe แต่ผมไม่ลองกดหลังอ่อนดูนะ safe ไม่ได้ขึ้นลั่นไม่ได้เห็นไหมแล้วลองขึ้น safe นะครับกดหลังอ่อน ลั่นไม่ได้นะครับปรับ safe ลงนะครับกดหลังอ่อนเรียบร้อยนะฮะอ่ะโอเค double single ได้เลยนะตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะตัวปืนเนี่ยยังเหมาะกับปลอกเงินอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะคัดปลอกเงินสองทองสองเลยนะครับรวมทั้งหมดสี่นัดเลยแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะคัดได้ดีไหมนะครับ อ่าสี่นัดนะครับ magazine จุได้ประมาณเจ็ดนัดนะครับนะของแอคซ่านะหนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับแล้วก็สี่นะครับคัดได้ดีหมดเลยนะทั้งปลอกเงินและปลอกทองนะอาจจะลื่นไปบ้าง <laughs> สไลด์ลื่นอ่ะปรับสไลด์ลงไอ้ปรับแม็กลงแบบสไลด์เปิดนะครับนะพุ่งเลยสไลด์ปิดนะ เด้งเลยนะครับนะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวปรับ อ่าสไลด์ลง magazine ปุ๊บนะดูนะ safe ผมไม่ได้ขึ้นนะหลังอ่อนไม่กดลั่นไม่ได้เห็นไหมขึ้น safe นะครับบีบหลังอ่อนลั่นไม่ได้ปรับ safe ลงกดหลังอ่อนเรียบร้อย double single นะครับลองยิงได้เลยนะโอเค นี่ก็เลขโค้ดอ่า สองแปดศูนย์นะ โอเคนะครับอ่า อ่าต่อมานะครับ Zoraki เอ็ม เก้าศูนย์หก อาร์ ที ดี นะครับ เอ็ม เก้าศูนย์หก Titan ของคุณจัดจ้านนะเป็น ที ดี หมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูตัวแรกนะครับสามสองเก้านะครับนะ เหล็กขวางลำกล้องนะครับเป็นเหล็กเลยนะตัวนี้ลูกหมดสไลด์ค้างกด magazine เนี่ยเขาจะแขวนอยู่เพราะว่ามีคันแขวนสไลด์นะปรับลงนะครับปึ๊บถ้าปรับไม่ได้เนี่ยต้องดึงช่วยหน่อยนึงนะครับนะอ่ะ ดูใหม่นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันสไลด์มันหนีบเกินไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะเห็นไหมปรับช่วยหน่อยนึงนะครับนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะเห็นไหมนี่นะลูกหมดสไลด์ค้างปลดลงนะครับปรับลงช่วยดึงช่วยนะครับเรียบร้อยนะฮะนกขึ้นนะครับลั่น double single นะได้ action ไม่ได้นะเห็นไหม มีระบบ safe นะครับเฉียงที่ห้าองศา ลั่นไม่ได้เห็นไหมปรับขึ้นปุ๊บ ลั่นได้นิดเดียวนะครับสไลด์นะครับไม่ติดขัดเลยนะก็ลื่นๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะ magazine มันจะจุได้ประมาณหกนัดนะครับนะ Zoraki หกนัดเลยคือสุดของเขาเลย อันนี้ของคุณจัดจ้านนะเป็น Zoraki เก้าศูนย์หกนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะ โอเค หนึ่งสองสามอ้าวสามนี่ออกหรือเปล่าไม่รู้นะสามสี่ผมดึงไม่สุดนะแต่ก็คัดปกตินะเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวคัดให้ดูใหม่แล้วกัน ดึงไม่สุดเนื่องจากปืนมันลื่นนะ สี่นัดเหมือนเดิมนะครับนะ อ่าเงินสองทองสองเหมือนเดิมนะครับ อ่าเพื่อความสบายใจนะจริงๆแล้วปืนไม่มีหรอกปืนมือผมลื่นนะปรับลงนะครับนะนะอ่ะลองดูกันหนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับสี่เห็นไหม ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับกด magazine ปุ๊บพุ่งเลยเห็นไหม แต่ถ้าไม่ปลดไม่ออกนะครับปรับสไลด์ลงปุ๊บลั่น double single action ไม่ได้นะครับแล้วก็เลขโค้ดนะสามสองหกนะ โอเคนะอ่ะมาดู safe ลั่นไม่ได้เห็นไหมปรับขึ้นปุ๊บ ลั่นได้นะครับสามสองเก้านี่หว่าไม่ใช่สองสองหก
สามสองเก้าว่าจะพูด
เออสามสองเก้านะโอเค อ่ะต่อมาอีกตัวหนึ่งเลขโค้ดสามสามศูนย์นะครับนะอ่ะสามสามศูนย์นะอ่ะตัวนี้นะครับนะอ่ะ บูลำอ่าเป็นเหล็กนะบูลำกล้องนะเหล็กขวาลำกล้องอันนี้ก็เรียงกันเลยนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine แขวนอยู่เหมือนเดิมนะครับเหมือนตัวแรกนะสไลด์ลงนะครับนะนกขึ้นนะลั่นได้เลย double single นะ action ไม่ได้นะครับนะแล้วก็มีระบบ safe นะปรับเฉียงสี่องศาลั่นไม่ได้เห็นนะนกขึ้นปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้เลยนะครับสไลด์นะครับไม่ติดขัดนะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะ อันนี้ของคุณจัดจ้าเหมือนเดิมนะครับ magazine อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมตัวแรกนะก็บรรจุได้หกนัดเนาะสูงสุดเลยนะฮะ ลองดูกันนะ โอเค อ่า โอเคนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับสี่นัดนะปลด magazine ปุ๊บเด้งเลยนะครับนะ ทำไมปลดไม่ออกนะครับปรับลงลั่นนะครับ double single นะไม่ใช่ไม่ได้นะฮะโอเคนะ safe นะครับ ลั่นไม่ได้นะครับปรับขึ้นปุ๊บ ลั่นได้เลยนะฮะ double single ได้นะครับโอเคนะก็เลขโค้ดนะครับนะอ่าสามสามศูนย์นะฮะเรียบร้อยนะฮะโอเคนะครับก็รอบวันนี้นะครับรอบวันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะก็รีวิวให้ครบเลยทุกตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวนะครับแปดตัวก็กับลูกค้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าท่านนะก็อันนี้ลูกคุณหนูอ่าคุณหนูเนี่ยเราเราได้แจ้งส่งคลิปไปแล้วเนาะก็เรื่องแม็กนะครับแล้วก็กระสุนนะครับเลือกเป็นปลอกเงินนะล็อตนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมีที่ลื่นเนาะก็ recheck ให้นะครับนะแม็กแม็กอ่าตัวแรกนะ มันลื่นไปหน่อยนึงนะโอเคก็เรียบร้อยหมดนะครับนะก็รีวิวให้ครบถ้วนทุกตัวนะครับผิดพลาดประการใดขาดตกบกพร่องไงต้องกราบขอโทษและขอประทานอภัยโทษด้วยนะครับนะก็พยายามรีวิวให้ดีที่สุดแล้วนะก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ตามนี้นะครับโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอยากดูคลิปของเราต่อไปก็กดติดตาม subscribe คลิปของเราไปเรื่อยๆนะฮะเราก็จะลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกรอบการส่งเลยนะสำหรับนี้เดี๋ยวแพ็คส่งให้ลูกค้าทั้งห้าท่านก่อนนะครับขอบคุณมากเลยจากใจครับสวัสดีครับ โอเคครับรอบวันที่สิบสี่นะฮะแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับสิบสี่ธันวาคมนะครับทั้งห้าท่านนะครับของคุณเจนุชหนองคายนะครับ ของคุณอรไทยนะครับนะแล้วก็ของคุณธนกิจนะครับ ของคุณจตุพรนะครับนะแล้วก็ของคุณพีรพลนะครับแพ็คเรียบร้อยเลยนะฮะทั้งห้าท่านนะครับนะ อ่าก็วันนี้นะครับเราวันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะแพ็คเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนำไปส่งให้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe คลิปทุกเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะทั้งห้าท่านเลยนะ แพ็คให้เรียบร้อยเดี๋ยวนำไปส่งให้เลยนะครับขอบคุณมากจากใจนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะเดี๋ยวไปส่งให้ก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย